แฟนฝรั่งกำลังจะหย่าจากเมีย ผ่านไปสามปี ก็ยังไม่ได้หย่า พี่คิดว่าเขาหลอกหนูหรือเปล่าคะ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของน้องคนหนึ่งที่เขียนมาเล่าให้เราฟัง คือน้องเขาทุกข์ใจนะทุกคน คือคบฝรั่งมาเนี่ยสามปีนะสามปีในระยะเวลาสามปีเนี่ย คือเขาพูดฝรั่งเนี่ยเป็นคนที่เขาก็บอกด้วยความจริงใจนะว่า ฉันกำลังจะหย่ากับเมีย ฉะนั้นเออเราอะสามารถที่ทำความรู้จักกัน แล้วก็ถ้าถูกใจกันหลังจากหย่ากับเมีย ฉันจะแต่งงานกับเธอ คือหาคู่น่ะฝรั่งหาคู่ น้องเขาก็หาผู้ชายแต่งงานเหมือนกัน คือต่างคนก็ต่างบอกกันนะว่าเออหาคู่แต่งงาน ก็ทุกอย่างโอเคด้วยดี ใหม่ๆก็เออเขาการเดินเรื่องหย่าในต่างประเทศก็คงต้องใช้เวลานานใช่ไหมคะแต่นี้เขาก็เลยบอกว่า เอ๊ะ ก็รอมาสามปีผ่านไป ฝรั่งก็ยังใช้คำว่ากำลังจะหย่ากับเมีย ซึ่งน้องเขาก็สงสัยว่า เอ๊ะ พี่อย่างนี้เขาหลอกหนูไหมคะ เพราะสามปีผ่านไปแล้ว เขายังพูดว่ากำลังจะหย่ากับเมีย เอาอย่างนี้นะหนูในฐานะที่พี่อยู่ต่างประเทศพี่จะเล่าให้ฟัง ต่างประเทศนะ เอาสำหรับประเทศอื่นพี่ก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ อ่า ใครที่รู้ เอ่อ แต่ละประเทศก็เขียนมาเล่าให้ เอ่อ แชร์ความรู้กันได้นะคะ คือว่าเยอรมันก็ต้องแยกกันอยู่หนึ่งปีเนาะ แยกกันอยู่นี่หมายไม่ใช่ว่าหมายไม่ใช่ว่าอยู่บ้านเดียวกัน แต่ว่านอนคนละห้องหรือว่านอนคนละเตียง อันนี้ไม่ใช่นะคะ คือคำว่าแยกกันอยู่ของเยอรมันหมายถึงว่าคุณจะต้องแยกบ้านไปอยู่อีกหลังหนึ่งหรือว่าห้องเช่าอีกหลังหนึ่งหนึ่งปี แล้วก็ก็ถึงจะตกลงกันว่าจะหย่ากันด้วยดีหรือว่าตกลงแบ่งทรัพย์สินกันหรืออะไรกันหรือว่าการดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ยว่าโอเคไหมซึ่งถ้าผู้ชายผู้ชายนะคะถ้าผู้ชายมีฐานะดีมีเงินเดือนดีอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายก็ต้องรับผิดชอบผู้หญิง ต้องรับผิดชอบผู้หญิงแล้วก็รับผิดชอบลูกแต่ถ้าผู้หญิงเงินเดือนมากกว่าเงินเดือนดีกว่าผู้หญิงก็จะต้องเอ่อรับผิดชอบคือถ้าสมมติผู้ชายตกงานอะไรเงี้ยผู้หญิงก็ต้องรับผิดชอบลูกถ้าผู้ชายถ้าผู้หญิงมีงานมีการที่ดีทำนี่คือกฎหมายของเขาเป็นเช่นนี้เลยค่ะทุกคน อันนี้หนูสำหรับหนูเนี่ยฝรั่งบอกว่ากำลังจะหย่ากับเมียถามว่าเขาหลอกหนูไหมผ่านสามปีผ่านไปยังไม่ได้หย่าหนูคะ <coughs> อย่างแรกเลย เขาแยกอยู่กับภรรยาเขาหรือยัง ถ้าเขายังไม่ได้แยกเนี่ย เขาก็ชิวๆกับหนูเท่านั้นเองค่ะลูก อย่างที่สองถ้าเขาแยกกันแล้วและผ่านไปสามปีก็ยังไม่ได้หย่าสักที คือเขายังตกลงเรื่องผลประโยชน์กันไม่ได้หรือไม่ผู้ชายจะต้องมีส่วนที่จะต้องจ่ายให้ผู้หญิงเยอะแล้วผู้ชายก็ไม่อยากจ่ายอะไรประมาณนี้ซึ่งใช้ชีวิตอยู่กันแบบนี้หรือไม่ยังอาจจะยังอยู่บ้านเดียวกันเพราะว่ามีลูกด้วยกันอะไรแบบนี้หรืออีกอย่างหนึ่ง หนูคือโลกใบที่สองของเขาค่ะลูก หนูคือเมียเขาถ้าเขาไปประเทศไทย แต่ถ้าเขาอยู่ที่นี่เขาก็มีเมียของเขาไงคะ อันนี้หนูก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ แล้วก็คุยกับเขาให้ดีว่าสรุปแล้วคุณจะหย่ากับเมียไหม ถ้าเขาไม่หย่าหรือว่ากำลังกำลังคือกำลังอยู่อย่างนั้นเอง บางทีฝรั่งมันก็หลอกเราว่ามันกำลังแต่จริงๆไม่ได้กำลังไม่ทำอะไรเลย คือเอ่อส่งเงินให้เรานิดหน่อย เราก็ยังทำงานอยู่ บางทีผู้หญิงฐานะดีอะถ้าหนูฐานะดี หนูไม่ได้ต้องการเงินจากเขาเขาส่งให้หนูสักสี่พันห้าพันหรือว่าไม่ได้ส่งเงินให้เลย แต่ว่านานๆจะซื้อของขวัญให้สักทีหนูก็ใจฟูดีใจว่าเดี๋ยวเขาหย่าแล้วเราจะแต่งงานกันอะไรประมาณนี้ ซึ่งจริง ๆ แล้วบางทีอะเราก็แค่โลกใบที่สองของเขา คือเขาแค่มาเที่ยวประเทศไทย แล้วก็ไม่ต้องเที่ยวผู้หญิง ซึ่งผู้หญิงบาร์อืมราคามันก็ไม่ใช่ถูก ฉะนั้นถ้าเกิดว่ามาถึงปุ๊บได้อยู่กับเรา เราพาเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ คือจริง ๆ แล้วถ้าเขามาคนเดียวเขาอาจจะไม่รู้สถานที่ท่องเที่ยวที่แบบชาวบ้านเขาไปอะไรเงี้ย เราอาจจะพาเขาไปในสถานที่ที่เขาไม่เคยไป นี่ แบบฝรั่งแบบนี้ก็มี ฉะนั้นหนูก็ตัดสินใจเอาสำหรับพี่ความคิดของพี่คือแบบนี้ พี่แค่แนะนำได้แค่นี้ แต่สำหรับน้องๆ คนไหนมีเรื่องที่จะแนะนำน้องเขานะคะว่า เออ อาจจะเป็นแบบนี้แบบไหนก็แนะนำมาได้ อย่าด่ากัน อย่าว่ากันเนาะพี่หน้าบวมนิดนึง เพราะว่าไปประเทศไทยมา แล้วแพ้เอ่ออาหารก็ตอนนี้ยังบวมอยู่นะคะ ทุกคนแพ้ยาด้วย ก็แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ